ชื่อพนิดา ดำรงตระกูล รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง วิชา AR หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ ค่ะ สำหรับ Object ที่เลือกนะคะ นั่นก็คือ ไม้ม็อบค่ะ นี่นะคะ สำหรับกลไกการทำงานของไม้ม็อบก็คือ เราจะต้องดึงคันโยกตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วส่วนปลายตรงนี้ก็จะตามขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เป็นระบบอย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ได้จำลองโมเดล Object ขึ้นมานะคะ ให้มีการทำงานเหมือนกับ Object ตัวจริงค่ะ มันก็จะได้อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ได้คิดจำลองพัฒนาระบบขึ้นมาโดยเพิ่มเป็นสองหัวนะคะ ซึ่งจะมีการทำงานอย่างนี้ค่ะ โยกขึ้นอย่างนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับงาน develop ต่อมานะคะ นั่นก็คือได้เพิ่มระบบฐานตรงนี้ให้มันมีหลายแฉกมากขึ้น มีการเคลื่อนที่เป็นระบบเป็นสองจังหวะนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ขึ้นตัวนี้ลงมา นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลงมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปกระทบตัวนี้นะคะ ก็จะมากระทบกับตัวนี้อีกทีนึงค่ะ เพื่อจะให้ลงมาด้านล่าง อย่างนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับตัว Object Final นะคะ ก็ได้พัฒนาจำลองให้มันมีการเคลื่อนที่ที่สลับสวนทางกันนะคะ เหมือนสี่ด้านฝั่งนี้ก็จะขึ้นแล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะลงนะคะ ซึ่งการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับการทำงานก็มีเท่านี้นะคะ นี่ก็เป็น drawing นะคะสำหรับตัว Final ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ